สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ผมอยู่บ้านประชาแสนสุขหมู่ที่ 11 ตำบลห้วยไร่ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง ชีวิตคนหาปลานะฮะได้เริ่มต้นที่หมู่บ้านนี้นะครับนั่น สัญลักษณ์คนหาปลามีแพอยู่ด้านหลังรถนะครับ ได้เข้าไปแล้วนะครับ ขออนุญาตนะฮะพาดูทิวทัศน์บริเวณนี้นะครับพี่น้อง จะเป็นถนนนะฮะ ชัยภูมิ4คิ้วครับผมเป็น4เลนนะครับ เราจะเดินเข้ามาในฟาร์ม กุลสุวรรณฟาร์ม อากาศหนาวมาเยี่ยมเยียนครับผม ลมแรงกัน น่าดูพอสมควรนะครับ เส้นทางชีวิตคนหาปลานะฮะวันนี้จะลงทุนเท่าไหร่นะครับ ผมยังไม่ทราบนะครับก็เราก็จะไปสอบถาม ด้านในนะฮะ เป็นบ่อหานนะครับ มีวัวด้วยครับมีวัวด้วย ฟาร์มเลี้ยงวัว พาชมบรรยากาศนะฮะ รถอะไรเขาเนี่ย สีแดงๆเนี่ย อ๋อเป็นรถพ่วงฮะ รถพ่วง รถไถเล็กนะครับ ผมก็จะพามาเดิน เข้ามาด้านนี้นะครับ ที่นี่มีแท้งน้ำ สี่ถัง ด้านนู้นนะก่อนเข้ามาอีก สวัสดีครับเฮียครับขออนุญาตถ่ายทำครับเฮียครับ <laughs> ครับของเฮียของเฮียนี่เหมาบ่อยเขานี่บอกใครขอทราบสอบถามมาเป็นบ่อใครฮะบ่อนี้
โอ้เป็นบ่อของผมเองครับ
อ๋อบ่อของเฮียนะฮะ
บ่อของทางฟาร์มนี่แหละครับ
อ๋อครับผมขออนุญาตสอบถามเป็นปลาอะไรครับเฮีย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิล
ปลานิล
ปลาตะเพียน
ครับ
ปลาหมอ
ครับผม
แล้วก็ปลาดุก
เลี้ยงมากี่ปีแล้วฮะบ่อนี้
ตั้งแต่เริ่มมาก็เกือบ30 ปีแล้วล่ะ
บ่อนี้เหรอฮะ
ครับตั้งแต่มาอาศัยอยู่กันนั่นละ
อ๋อยังไม่เคยจับยังไม่เคยลงเหรอฮะ
บ่อนี้เคยจับไปหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อแต่ล่าสุดนี่กี่ปีมาแล้วที่ไม่ได้จับ
แต่ว่า ล่าสุดนี่เว้น6 เดือนนะครับเพราะว่าประสานงานกับพี่อู๊ดอยู่
อ๋อครับผม
จับมาแล้วลักษณะแบบ6 เดือนมาจับครั้งหนึ่งก็ให้พี่อู๊ดมาจับเนี่ยประมาณ5 ปีแล้วที่ติดต่อผ่านกันมา
ครับผม
แต่ว่าอดีต ครั้งตั้งแต่เริ่มขุดบ่อมันนะมันก็เกือบ20 ปีแล้วที่ยังไม่เคยเอาออกไป
อ๋อ
ชุดก่อนๆนั้นเอาไปก็ได้ทีก็เกือบ10
ครับ
ตัน
ครับผม
ครับแต่พอพักหลัง
โอ้ชุดก่อนนี่6 เดือนผ่านมาเนี่ยเหรอ
เมื่ออดีตเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อครับผมครับผมอืม
ครับ แต่ว่า มาพักหลังๆเนี่ย
เอาเห็นบอกว่าจับล่าสุด6 เดือนที่แล้ว
ครับ6 เดือนที่แล้วก็จับไปแล้ว
ประมาณกี่ตันฮะ
ได้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาบึกนะที่ปล่อยไป
อ๋อเหรอฮะ
แต่ปลาบึกไซส์ไม่ใหญ่ประมาณ ไม่เกิน10 โล
แล้วครั้งนี้จะมีปลาบึกไหมเฮีย
ครั้งนี้ไม่มี
ไม่มี <laughs>
ไม่มีเพราะว่าพี่อุ๊ดแนะนำว่าปลาที่ขายง่ายขายดีก็คือพวกปลานิลปลาตะเพียน
อ๋อครับผมครับผม
ก็เลยเปลี่ยนวิถีการเลี้ยงใหม่
ครับผม
มาเป็นปลาเขาเรียกว่าปลาเศรษฐกิจดีกว่า
ครับ
มัน
เฮียขายเขาบ่อนี้เหมาเท่าไหร่ฮะ
เหมาไป12,000 บาท
12,000 บาท
ครับเพราะว่าปล่อยปลาไปไม่เยอะ
ครับผม อ๋อครับผม
เอาแบบ พอหลวมๆสบายๆครับครับ
รวมๆสบายๆ ไงก็ขอบคุณเฮียมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับ
ครับผม <chuckles> ที่ให้สัมภาษณ์ครับเฮียครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับ
เราได้คุยกับเจ้าของฟาร์มเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เราต้องดูซิว่าในปลา ขออภัยครับในบ่อ จะมีปลาขนาดไหนจับเมื่อ6 เดือนผ่านมานะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เซียนแหก็จะทราบหรือเปล่าว่าจับผ่านมาแล้ว6 เดือนนะฮะ ก็ท่านผู้ชมนะฮะก็ฟังดูนะฮะ ดูจาก เจ้าของบ่อนะครับเขาก็คงจะเป็น นะฮะน่าจะพูดจริงนะผมว่านะฮะเดี๋ยวกลับมาดูมุมนี้มั่งพี่น้อง ฟาร์มนี้นะฮะก็จะมี วัวเยอะแยะเลยครับผมขออนุญาตพาชมวัวนะครับ เจ้าของบ่อเจ้าของฟาร์มวันนี้นะฮะ เรามา คุยกับท่านแล้ว เบื้องต้นอ้าวด้านนี้เป็นอะไร ด้านนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เกี่ยวกับเลี้ยงอะไรสักอย่างนะพี่น้องน่าจะเป็น ไก่เป็นหมูอะไรก็ว่ากันไป เราก็ เดินมาเรื่อยๆนะฮะอ้าว เขากำลังจะเทสปลาพอดีเลย เซียนปอนครับพี่น้อง เซียนปอนนะกำลังจะเทสปลาพอดีเลยฮะนั่นนะ เซียนปอนกำลังจะ test ปลา เราจะดูสักหน่อย เซียนปอนนี้ที่ผมกล่าวถึงนะเดินทางมาจาก บ้านห้วยต้อนนะครับจังหวัดชัยภูมิเช่นกันครับ test เลย test เลย เราดูการ test ปลาก่อนฮะ นี่เลยปื๊ดนั่นเลย แล้วเราจะเข้าไปทิมด้วยกันพี่น้อง สวัสดีครับเซียนแหครับสวัสดีครับเจ๊จูครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเซียนชนน้ำตื้นครับเซียนชิดครับผมครับ เตียงหนึ่งไม่มีเตียงสองครับ โอ้บ่อพี่น้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ นี่เลย เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากครับพี่น้อง บรรยากาศ หนาวที่นี่ฮะ ยามหนาวยามหนาว มาทิมนี่ต่อครับพี่น้อง โอ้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  บานดินครับพี่น้อง3 ตัวโล
พอไม่ต้องหวานนักลงเลย ผล test แช่ไหลไม่ได้ เชื่อผมนี่ ผมเคยแล้วบอเมื่อวานนี่ test จนยกไม่ไหวเป็นไงหวานเร็ว สองทีเกี้ยงตับ
โอ้บรรยากาศครับพี่น้อง โอ้โหเยี่ยมจริงนะฮะผมขออนุญาตนะฮะโฟกัสไป360 องศาครับพี่น้อง ดูนะมุมนี้นะครับ ฝั่งด้านนู้นนะเป็นภูเขาฮะ ภูเขาด้านอำเภอแก้งคร้อ ต้นไม้ก็จะบังนะฮะ นู่นฮะ ภูเขาล้อมรอบ อำเภอแก้งคร้อ เราก็ จะสำรวจพื้นที่ไป เรื่อยๆก่อนนะครับ ไปฝั่งนู้นกันน่าหลงไหล บรรยากาศโอ้โหเยี่ยมจริงครับพี่น้อง ชีวิตคนหาปลานะฮะ พาเรามาดูทิวทัศน์ที่นี่กันเลย ทิวทัศน์สวยมากนะครับวันนี้เนาะ วันนี้อากาศดีครับลมหนาวมาเยี่ยมเยียน
เหมือนไปตั้งแคมป์เลยพี่หน้อง
นะครับ
เหมือนไปแคมป์เลย
นั่นเลยฮะผมว่าเหมือน <laughs> สวัสดีครับป๋าอูครับป๋าอุ๊ดครับสวัสดีครับครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ มากินกล้วยของกล้วย
ครับคุณกล้วยครับ จะง่าครับเมื่อกี้เราเทสครั้งแรกใช่ไหมฮะ ครั้งแรกใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เทสครั้งที่สองครั้งแรกไม่ถูกจักตัว
ครั้งสอง
ครั้งที่สองถูกตัวหนึ่งบัตรพันครับแต่เราจะลง
เมื่อกี้ผมก็ได้ข้อมูลจากเจ้าของบ่อมาแล้วนะ
ว่า
ไม่บอกอยู่ในคลิปนี่เลย เมื่อกี้ไปเจาะเจ้าของบ่อมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเซียนครับ สวัสดีครับเซียนแหขออนุญาตทักทายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเซียนกรครับไม่เจอหน้าท่านมานานแล้วครับผม สวัสดีครับปราพงศ์ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ้าวมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เจอกันแล้ว
ครับผม
ไอ้น้อยนะไอ้น้อยนะโทรหาไอ้น้อยนะ
มุมนี้ครับพี่น้องบรรยากาศนะฮะเดี๋ยว ขอมุมนี้ก่อนนะฮะผม ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศที่มา ในวันนี้เช้านี้ครับพี่น้องนี่ วันนี้ต่ออ้าว นี่ฮะชีวิตคนหาปลานะอาหารเช้าของพวก ท่านวันนี้นะมีประมาณขนาดนี้ครับ สวัสดีครับป๋าหลายครับสวัสดีทุกท่านครับผมเจกีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจอยฟูซาวครับสวัสดีครับเจโน่ครับ
หัวปูสาว
จอยฟูซาวครับอะไรอะไรวันละพันวันละเพลงเลยนะ
งานละพันวันละเพลง
โอ้ยแต่ไปเจ้าก็กลับมา
งานละวันวันละเพลง
แดกน้อยเดียว
เพราะมันชนะ
มุมนี้ครับพี่น้องน่าอบอุ่นมากเลยครับผม
ด้วย
นี่
มันเตะได้ลูกนึงได้500พุ่นวะ
เขาเฮ็ดงานกันมาเอาดีทางฟุตบอลเองเนาะ
ผู้ใด นัด
นอดซ้าย
เขาอัดฉีดลูกละ500บอกว่าได้ลูกนึงละ500ละ
โอ้
อยู่ใส่ละ
ไปยืมเงินมาน็อตมาใส่กันนะ
ส่วนขึ้นอ่ะ
โอ้ยเดียวเลยบอกว่าเนาะ
แล้ววันที่
8ใส่มือเดียวเนาะ
เราก็
อันนี้เงินหมื่นเดือนนะ
จะพาไปดูสักหน่อยสวัสดีครับเซนดุลครับยังไม่ได้ทักทายเซนดุลเลยอะไรครับเนี่ย
ยางไหม
ยังไหม
นู่นๆต้นไม้
โอ้ต้นไม้ต้นนี้ยางไม้ครับพี่น้อง โอ้โห ยางไม้นี่ฮะเขาเอามาจากบริเวณนี้ นี่หักนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหยาง นานๆจะเห็นแบบนี้ครับพี่น้อง มาดูมุมนี้มั่งนะพี่น้อง ด้านนี้น่าจะอยู่ทิศตะวันตกครับ ทิศตะวันตก โอ้ บรรยากาศดีเยี่ยมนะครับ ซูมไปมุมนั้นนะครับ อ้าว น่าจะครบนะฮะบริเวณที่ผมพาท่านผู้ชมสำรวจนะฮะผมจะขออนุญาตนะครับ สิ้นสุดการถ่ายคลิปในช่วงเส้นทางชีวิตคนหาปลานะฮะ ลงทุนเท่าไหร่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูหน้างาน ต่อจากคลิปนี้ไปนะครับคิดว่าคงเป็นการจ่ายเงินจับฉลากครับผม ขอบพระคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ